สาวผู้หนุ่มผู้น้อยนะครับอยากเป็นเจ้าภาพกับบ่นน นะครับบ่นนตั้งตนไว้ สองพัน บาทก็ให้พี่น้องลืมกันนะครับ เฮ็ดบุญรอบนี้ได้สามอย่างพี่น้องมีรอพระนะครับมีกฐินพร้อม เอามีลงทานบ่นนเฮ็ดลงทานพร้อมบ่นนเฮ็ดลงทานสามมื้อสามคืนนะครับ พี่น้องอยากร่วมบุญกับบ่นนอยากตัก อยากตักบาตร เขาต้องไปอยู่หน้ารถบัสหมอลำมองอยู่เฮา แมน เออไป สวัสดีแม่นภาพรครับแม่สมัยแม่สรินยาแม่จินดาครับ แบงเบลสู้เพื่อลูกทำเพื่อลูกบนว่าสวัสดีครับบอนนสวัสดีครับงานใหญ่ผู้ว่าไกรสอนมาเปิดงานด้วยท่านเมตตาบอสซอมาก งานใหม่เด้งานใหม่ก็เมียนแมนพี่น้องงานใหม่อันใจเกินร้อยก็ได้ไปบัดนี้เพิ่นว่า หันหน้ามาทางพ่อค้า อวยเปลี่ยนทางใหม่ครับเพิ่นว่า คนสิมาหลายถ้าตั้งอวยไปทั้งพุ่นสิได้คนน้อยเพิ่นก็เลยเอาหน้ากว้างเลย แมนครับหันหน้ามาทางวัดครับ พ่อสมชายไปย้ายรถบัสหน่อย สนามมือนี้แหมพี่น้อง เลิศอีหลี บ่จืนบ่แสะ มีหญ้าอย่างดี กำลังทีมงานกำลังขยับรถพี่น้อง ทีมงานมาหอดก่อนเพิ่นเข้าใจกันนะครับ บนนก็เลยโทรหาเจ้าภาพ ถ้าบนนมาหอดก่อน ก็สิได้โทรหาเจ้าภาพนะครับถ้าบนนมาหอดทีหลังบนนก็สิส่งเบอร์ให้อ่าทั้ง หัวหน้างานเพิ่นได้โทรประสานเจ้าภาพเพราะว่า เพราะว่าสิได้เฮ็ดงานกันง่ายแม่แม่พี่น้องสิเป็นจังซี่ซุมื้อซุมื้อบัดนี้ได้มองตั้งเวทีเรียบร้อยเวทีหันไปทางนี้เรียบร้อยแล้วนะครับบ่น้อยก็สิได้จุดธูปกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าว่าเตรียมปฏิบัติมาตั้งแต่ใดมาใด นะครับก็สิได้บ่ได้เฮ็ดงานขัดงานค่างานของเนาะพี่น้องสามร้อยเก้าสิบสี่ท่านครับ สวัสดีบ่าวนนท์ส่งกำลังใจไปให้หมอลำใจเกินร้อยทุกแผนกสู้ๆครับสวัสดีแม่ครับ สวัสดีเจอกันงานไหมเบานนแม่จะกลับขอนแก่นงานไหมวสันแม่แมมพองสี ดีใจจังใจเกินร้อยมีแต่คนให้เบิงฟรีเจ้าภาพใจดีหลาย เมื่ออื่นนี่กันแมนซีแมนหนาแมนงานฟรีครับพี่น้องเพราะว่าฤดูกาลนี่คือฤดูกาลกฐินเนาะผู้ใดก็ เอาฐินเพราะว่ากฐินนี้ นะพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าหลังจากออกพรรษาไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับหลังจากแล้วหนึ่งเดือนสามารถทอดกฐินได้นะครับจนฮอด เพ่งวันเพ็ญสิบสอง นะครับลอยกระทงเรียบร้อยแล้วนะหลังจากลอยกระทงกสิบแมนบุญกฐินนะครับ